สวัสดีค่ะ ถึงที่พักแล้วค่ะ นี่ คืนนี้เฮานอนนี่ค่ะ ว้าว เบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศค่ะ เจสัน ยายมูนยาฮ
Konnichiwa.
ูยายยาฮู <laughs> นอนนี่ค่ะ คืนนี้ ว้าว เบิ่งบรรยากาศค่ะ บรรยากาศรอบๆ นี่ค่ะ ว้าว <laughs> เล่นหิมะนำกันบ่ค่ะ ค่ะ บรรยากาศรอบๆนี่ <laughs>
Regarde une pièce. Regarde for memory.
มาค่ะมา มาเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศหิมะตกค่ะ หิมะหลายๆเลยหม่องอันเขาเจ้ามาเล่นสกีค่ะ นี่ค่ะหม่องพักคืนนี้นอนนี่นะคะ นี่ <laughs>
Bah, je sais pas, mais.
ว้าวว้าวว้าว มาสัมผัสอากาศหนาวนำกันค่ะ นี่ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งค่ะ ว้าว วิวสวยบ่คะ ว้าว อยู่ตีนภูค่ะ ว้าว <laughs> เบิ่งคนบ่เคยพ้อหิมะ เกซัน <laughs> หิมะตกปรอยๆอยู่ค่ะ ตกปรอยๆ นี่ค่ะ คนบ่เคยพ้อหิมะพู้นค่ะ ฝรั่งเบลเยียมบ่เคยพ้อหิมะ <laughs> ที่จริงอยู่ทางนั้นก็มีอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่หลายคือทางนี้ บ่หลายคือญี่ปุ่นค่ะ เพิ่นก็เลยอยากมาเที่ยว หนาวหนาวหนาว <sighs> เอาบรรยากาศมาให้ทุกคนได้เบิ่งกันค่ะ บรรยากาศเย็นๆหนาวๆ เฮ้ยมาสัมผัสอากาศ มาสัมผัสอากาศเย็น เป็นจั่งใดยาย เป็นจั่งใด หนาวบ่
บ่
บ่ <laughs> บ่หนาว บ่หนาวปานใดดอก <laughs> เย็นยะเยียก
บ่หนาวปานใดดอก
<laughs> เดี๋ยวให้เบิ่งค่ะ เบิ่งบรรยากาศข้างหลังเลยค่ะ ว้าว นี่ค่ะกำลังตกปอยๆหิมะตกปอยๆลงมาแล้ว
เอายากแท้เนี่ย
นี่ บรรยากาศของเราค่ะ บรรยากาศที่พักของเรานี่ไง ว้าว <laughs> เบิ่งฝรั่งเบลเยียม <laughs> บ่เคยพ้อหิมะ นี่หิมะทางนั้นบ่หลายค่ะก็มีอยู่แต่ก็บ่หลาย
นี่ของดับเย็นดอกของดับหนาวนี่
นี่ โอเคค่ะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ
ของแค่หนาวค่ะหันมาพี่
บ๊ายบา
หันมาพี่
ย
หันมาพี่
ว้า ว
Drink tonight. Big party tonight.
ดื่มไวน์นำกันค่ะมื้อแลงปาร์ตี้หยังส้มตำ <laughs> เมารถเมารถต้องปาร์ตี้ส้มตำค่ะ
<laughs> ส้มตำค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายยาย บ๊ายบาย